ครับ วันนี้ก็ ยี่สิบเก้า มีนาครับ หลังจากที่ได้ตื่นขึ้นมานะครับ นั่งสมาธิ กำหนดเป้าหมาย วางกลยุทธ์ในการทำงาน แล้วก็ ลงมือปฏิบัติเลยครับ วิ่งไงครับ เช้านี้ วิ่ง นะครับปั่นจักรยานอยู่กับที่ นะครับ วิ่งครับวันนี้ก็ เจ็ดกิโลแล้ว วิ่งลู่ไฟฟ้า ระหว่างวิ่ง ก็ ทาน คอลลาเจนครับ สองซองผสมน้ำ แล้วก็ใส่ขวดแล้วก็มา สองชั่วสองกิโลเมตร ดื่มครั้งสองกิโลเมตร ดื่มครั้งครับ ก็เรียบร้อย ระหว่างวิ่ง ก็ฟังสาวข่าวของบอสพอลนะครับ วันนี้ วิธีการพลิกวิกฤตนะครับ วันนี้ บอสพอล ได้คำแนะนำไว้ว่า นะครับ การที่เราจะพลิกวิกฤตได้นะครับ มีอยู่ สาม P ครับ P แรกก็คือ present คือการ อยู่กับปัจจุบัน เราต้องการที่อยู่ปัจจุบันได้เราก็ต้องมีการเรียนรู้นะครับว่าขณะนี้มันเกิดอะไรขึ้นมาในโลกของเรานะครับ เรียนรู้แล้วก็ เราต้องรู้ดีครับว่าโควิดระลอกนี้ระลอกที่สี่นะครับ ต่อไปจะมีระลอกห้าหรืออย่างไรหรือจะมีวัคซีนเข้ามานะครับ เรียนรู้แล้วก็อยู่กับมัน อยู่กับมันให้ได้ว่าปัจจุบันที่ work from home นะครับออนไลน์ ถ้าเรา ยังอยู่เฉยๆนะครับ ไม่พัฒนาตัวเองมาเราจะอยู่กันได้อย่างไร แล้วก็ อยู่กับมันได้ก็ลงมือทำนะครับ P ที่สองก็คือ การ P ที่สอง passion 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 ภาษาอังกฤษพูดยากนะครับ ก็คือการหลงไหลใฝ่ฝันใฝ่ฝันนะครับ การทำงานอย่าง หลงไหลนะครับ ทุ่มเทนะครับ ก็เหมือนกับที่เรา คาดหวังไว้ว่า เราจะทำอะไรเราต้องทำอย่างเต็มที่ ทุ่มเต็มแรงเหลือให้มันเหมือนกับที่ว่าไฟไหม้แล้วเราสามารถยกตู้เย็นได้ไงนั่นก็คือ passion พลังสุดๆ เอาออกมาทำ นะครับ P ตัวสุดท้ายก็คือ planning ก็คือการวางแผน นะครับ วางแผนในการปฏิบัติตั้งแต่แรกจนจบนะครับ แล้วก็วางแผนย้อนหลังกลับมาแล้วก็ลงมือทำ นะครับ นี่ก็คือ สาม P ในวันนี้ที่จะพลิกวิกฤตนะครับ เรามาไป หาความสำเร็จกันที่ The Icon ด้วยกันครับ สำหรับเช้าวันนี้ อย่าลืมนะครับ อาหารเสริมดีต่อสุขภาพทานอาหารเสริม นะครับ ทดแทนสิ่งที่ขาดนะครับ ก็ ทั้งวันนะครับ อย่าไปเสียดายนะครับ เงินทองหามาให้กับร่างกายเราเถอะครับ สวัสดีครับ